ความน่ารักของสองพี่น้องค่ะ ทองมาศกับทองแท่ง แต่งตัวให้กัน มาอ้อนอยู่ในห้องกับแม่กิ่ง พวกหนูโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วนะลูกนะ เป็นแมวชุดแรกค่ะ ที่แม่กิ่งได้ทำคลอดเองกับมือ ลูกของแม่กำไลทอง คือทองแท้ ทองแท่ง ทองมี ทองมาศค่ะ จากเด็กน้อยที่ตาลืมไม่ได้ตั้งเป็นเดือนสองเดือน ขี้หูที่ตาเกอะกังตลอดทุกวัน ต้องคอยเช็ดคอยประคบประหงมกันมาตลอดค่ะ สุดท้ายก็ตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว เนี่ยค่ะ นานๆจะมีโมเมนต์อย่างนี้สักที แต่งตัวให้กันสองคนพี่น้อง ทองแท่งน้องจะเป็นแมวที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ น้องจะเป็นลักษณะเดินตุ๊ปะตุ๊เป๋ ขาหลังน้องจะเป็นปัดๆ เวลาน้องเดิน จะคอยล้มแผะล้มแผะ แต่แม่กิ่งก็ยังไม่ได้พาน้องไปหาหมอนะคะ เพราะว่าดูแล้วน้องก็ไม่ได้เป็นอะไร เหมือนกับว่าอาจจะร่างกายแข้งขาน้องอาจจะไม่มีแรง ก็เลยยังไม่พาไป แม่กิ่งก็จะเอาใจใส่กับเขาเป็นพิเศษหน่อย สาวน้อยทองมาศของเราก็น่าสงสารค่ะ เพราะว่าจะโดนพี่ๆไล่ตลอดเลยช่วงนี้ น้องจะอยู่แบบ หลบๆแอบๆ แม่ก็จะคอยดูแลหนูเองนะลูกนะ ไม่ให้ใครรังแกหนูนะลูกนะ ก็จะแยกค่ะ ก็จะตอนนี้ก็คือจะแยกรุ่นใหญ่ออกไป น้องก็จะได้อยู่อย่างสบายกับถุงทอง ถุงทองน้องก็เหมือนกัน ถุงทองช่วงนี้น้องก็จะโดนไล่บี้เหมือนกันค่ะ น้องก็จะโดนไล่แบบนี้ ก็เลยจะแยกน้องออกจากรุ่นใหญ่ แต่งตัวยังไม่เสร็จเลยลูก ฮะ ทองแท้ของแม่อะทองแท่งอะฮะ เมื่อกี้ทองแท้กับทองมาไอ้ทองมีก็เข้ามาข้างในด้วยนะคะ แต่ตอนนี้แม่กิ่งเอาออกไปแล้วก็จะเหลืออยู่3คน ก็จะเหลือถุงทองแล้วก็ทองมาก ทองแท่ง ดูพี่น้องเขานอนกอดกัน นานแล้วนะลูกที่แม่ไม่เห็นโมเมนต์แบบนี้ของพวกหนูเนี่ย ฮะ นานแล้วที่พวกหนูพี่น้องไม่ได้รักกัน ไม่ได้กอดกันแบบนี้ ตอนนี้พากันโตเท่าแม่กำไลทองแล้วค่ะ เวลาวิ่ง ไปด้วยกันนี่ก็ เท่ากันหมดแล้วทั้งแม่ทั้งลูก พวกหนูขอบคุณแม่ๆทุกท่านที่รักพวกหนูเสมอมานะคะ นะลูกนะ แม่ๆคอยรักคอยเป็นห่วงเป็นใยพวกหนูมาตลอดเลย ฝากดูคลิปดูโฆษณาให้พวกหนูหน่อยนะ ลูกนะ รักพวกหนูไปตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กน้อยของเรา รักกันลูกรักกันรักกัน โอ้รักกันสลับแต่งตัวให้กันใช่ไหมลูก ความน่ารักของเขาค่ะพี่น้องสองคน เวลาแม่เห็นแม่กิ่งเห็นเด็กๆเขา แต่งตัวให้กันแบบนี้แม่กิ่งเห็นก็ชื่นใจค่ะ เวลาที่เห็นลูกๆรักกันแต่งตัวให้กัน เราเลี้ยงดูเขาเราก็มีความชื่นใจดีใจ ที่เห็นลูกๆรักกัน สลับกันแต่งตัวให้กัน อ้าวแต่งไปแต่งมาไงเป็นอย่างนั้นนะลูกหืม เป็นกัดหัว กันเฉยเลย